สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครับผม
แฟนคลับทุกช่องนะครับเนาะ
อ
อืม
อ่ามหาเฮง
ืม
อ่าแล้วก็อาจารย์แหล่เจเอี้ยง
ครับ อืม
อืมแล้วก็เจี๊ยบ
โอ้
หนึ่งหกห้าครับพี่ซี่ครับ
อืม
เกือบเกือบลืม
ทำรายงานให้เบิดได้พอ
อ่า
นะครับเนาะ
อืม
กะก่อนอื่นกะอ่าสิมาเป็นตัวแทนเว้าอ่าของแม่เฮียง
อ่า
โอ้
ตามแนวทางแม่เฮียง
เรื่องของเอาถอดแว่นก่อนมืดโพดเว้ย
อืม
ตามแนวทางแม่เฮียง
โอ้ยบ่มึง
ตามแนวทางของแม่เฮียงครับ
ก กำลังคือพ่อกำลังคือ
อ่า
เออ
เพราะว่าอ่าแม่เฮียง เข้าความไปก่อนเนาะ
ครับผม
อ่าเมื่อคลิปแรกที่เขาออกไป
อ่า
แม่เฮียงเพิ่นฝันว่ามีผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า
ขี่สำล้อเอาสำล้อมาให้
เออ
อ่า
อืม
บ่เอาวันนี้ก็สิให้
อ
เออ
ก็เลยไปืจอดไว้ใต้ถุนบ้านคืนที่สองผู้เฒ่าผู้เก่ามาหาแม่เฮียงอีก
ม ครับ
นะครับเพิ่นเพิ่นก็มาหาแม่เฮียงอีกบ้านนี้สิมาเอ่อขอแต่งงานกับแม่เฮียง
อ
เออเออ
อ่าแม่เฮียงก็ว่าบ่เอาดอกนะครับ
ืม
อืม
เนาะผู้เฒ่าผู้นั้นก็เลยเอาสร้อยมันไว้
อืม
โอ
เออ
อื้มนะครับเนาะ
ถึงบางอ้อแล้วพี่น้อง
มัดใจไว้แล้วมัดใจไว้แล้ว
อ่าครับ
เพิ่นมั่นไว้แล้ว
มันมันไว้เลยว่าเถอะเว้ยอืมื
อ ม
อ่าที่ผู้เฒ่าผู้นั้นกับว่าเป็นปืนผู้ไก่หรอกครับผีหั่นละ
โอ้
เอาเอาตามความจริงเนาะ
ครับ
เออเออ
ผีผู้เฒ่ามาครับผมพอต่อมานะครับเนาะคืนที่สาม
อืม
บาดนี้บ่เป็นผู้เฒ่าได้บัดมาหาเป็นคนวัยกลางคน
เออ
ประมาณห้าสิบหกสิบนี่แหละ
อื
คือกสิรุ่นรุ่นพอไว้นี่แหละวะ
ม
โอ้
อืมครับ
ปานนั้นบ่พ่อ
เออบ่ทันได้เฒ่าปานใด
เนาะบ่เฒ่าปานใดเฒ่าหน่อยๆ
โอ้ ไว้
อืม
ครับผม
ไว้กำลังงานหาว
มาหาแม่เฮียงมักแม่เฮียงหลาย
เออ
โอ้
มาขอแต่งงาน
ครับ
ไอ้ยะ
ครับ
ผีน่ะ
มาอ่าพี่นั่นมาขอแต่งงานกับแม่เฮียงแต่ว่าแม่เฮียงเพิ่นก็บ่เอา
เออ
อืม
อืมเพิ่นก็เลยว่าสิไปเฮ็ดงานอย่ามาเว้าหลายว่าซั่นว่า
อืม
อืม
เออ
เพิ่นก็เลยไปที่จุดที่เท้าเฮาหม่องเพิ่นสิไปหม่องบ้านเจ้านายเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
เออเออ
ไปยืนอยู่ประตูทางเข้ามันเป็นประตูหัวเนาะ
อืม
อื
เออ
อ่ามันก็สิมี
ม
ป้ายบ้านเลขที่อิหยังอยู่หั่นแต่ว่าเพิ่นบ่ได้สนใจดอก
ครับ
เพิ่นไปยืนอยู่หั่นล่ะไปคุ้มอ่าสิขอแต่งงานกับเพิ่น
ไอ้
อืม
เพิ่นก็ว่าบ่เอา
เขียว เจ้าแดงมาแล้ว
อืมครับ
อืม
เพิ่นก็เลยนะบ่เอาจังไดก็คืนแรกก็เลยผ่านไป
อืม
ครับผม
คืนที่สี่
เพื่อนที่สี่
อืม
ฝันเห็นผู้ชายผู้นั้นมาอีก
ครับผม
ไอ้ยะ
โอ้
โอ้
สิมาขอแต่งงานกับแม่เฮียง
อืม
เออ
มาคุ้มกอดคุ้มหยังอยู่หั่นว่าได้ไหม
เออ
อืมคุ้ม
อืม
เว้าอีหลีเด้อปู่ฟังอยู่นั่น
เอ่อบ่เปียงเนาะปูเนาะมาคุ้มกอดคุ้มหยังเพิ่นอยู่เพิ่นก็ว่าอ้าวบ่เอาจะมาเฮ็ดจังซี่คนที่เห็นว่าซั่นว่าอืม
เออ คนสิเห็น
เออ
เออเดี๋ยวผัวข่อยสิว่าว่าซั่นว่า
เออ
ครับผม
เออเจ้าเป็นผู้ใดว่าซั่นว่า
อืม
บ่ยอม
เออ
เพิ่นสิเอาให้ได้ว่าซั่นไหมแต่ว่าแม่เฮียงก็บ่ยอม
เออ เออ
ก็เลยหัวอีก
หูเมื่อ
เออ
เออหัวอีก
โอ้ สู้กันสี่คืนซ้อน
สู้กันจนหัวเมื่อ
อืม
คืนที่ห้า
เออ
ปัดโถ
ก็เพิ่นที่ย่ำคักที่นี่
โอ้
มาอีกมามองเก้าอีก
เอ
ปาโท
อ่าไป๊พ่อก็มีเฮียนอยู่ประตูทางที่เขา
ครับผม
อันบ้านเพิ่นอีกนะ
อืม
อ่า
ครับเนาะ ไป บัดนี้จังไดข่อยก็สิแต่งงานกับเจ้าให้ได้ท่านว่าข่อยสิเอาเจ้าเป็นเมียให้ได้ว่าท่านว่า
โอ้ ครับผม
ไอ้ยา
เออ มื้อนี้ข่อยต้องเอาเจ้าเป็นเมียให้ได้ว่าท่านว่าค้รับมันผู้ชายผู้
โอ
ผีผีน่ะ
นั้นเนาะครับเนาะผีผู้นั้นน่ะ
เออ
อ่าผีนั่นล่ะไปไปเพิ่นก็ว่าผีนั่นล่ะมาหาเพิ่น
อืม
ก็เลยมาคุม อ่ามาคุมเอาไปมาปุ๊บ ได้เสร็จเรียบร้อยว่าท่านว่า
โอ้ หาขึ้นน่ะ
เออหาขึ้นได้ค่อยได้
อ่า ตั้งได้ผล
น้ำ อ
เออค่อยได้ผืล
ม
เออ
อืมพอนั่นแล้วเรียบร้อยแล้วบัดนี้มีเฮียงกันเลยว่าก็เลยตื่นขึ้นบัดนี้
เออ
อืม
สะเดือด
เพิ่นก็เลยมา ว่าเอ๊ะเป็นหยังคือมาฝันเจ้าอยู่หม่องเก่าผู้ชายผู้นั้นมาคุ้ม
อืม
กอดคุ้มเอ่อสิแต่งงานสิเอาให้เป็นเมียให้ได้หั่น
เออ
ครับ
ฝันแต่อยู่หม่องเก่าหม่องหันหม่องเดียว
อื
เออ
หม้องเก่า
ม
เออมองบ่แม่นมองเคยฝันครั้งแรกอะนะ
อืม
บ่แม่นเก่าตะกอนเด้มองเคยฝันตั้งแต่คืนแรกมานะ
อืม
อ่าคืนแรกผู้ชายคนอายุประมาณกลางคนมาหานะ
อืม
อยู่หน้าบ้านหั่น
ไอ้ยา
อืม
อยู่ตรงหน้าบ้านมันมีอีหยังเกิดขึ้นว่าซั่น
เออ หม้องนี้ไปที่
เออมอง
ที่บ่ไปหาห้องหาหยังดี
เออคือบ่เข้าไปในห้องในหยังไปหาเป็นหยังคือมาคุ้ม
ๆ โอ้
แต่อยู่หมองเดียว
เอาอยู่แต่อยู่หน้าบ้านตรงหัน
แต่หมองเดียวนะ
โอ
เออ้ ในอยู่บ่งเดียวบ่หัน บ้านนี้เพิ่นก็เลยมันนั่งขึ้นอยู่บ้านโดนบัดนี้
อืม
กุมารทองถุงเงิน
เออ มาแล้วพี่น้องมาแล้วบาดนี้
ลูกถุงเงินมา อืมยามเวทดินี่
ครับ
อันนี้บ่ฝันดินี่
เออ
โอ้
อันมาก็เลยมาถามแม่มาบอกว่าแม่ถามแม่แม่ไปเฮ็ดอีหยังมาซั่นว่า
เออ
เฮ็ดอีหยังลูกซั่นว่า ถุงเงินเห็นเด้ว่าซั่นว่า
เออ
อ่า ถุงเงินนี่ก็เป็นกุมารทอง
ครับผม
เออเออ
ที่อยู่นำพ่อไหวแต่ว่าเพิ่นไปอยู่นำแม่เฮียง
ครับ
เออเออ
ถุงเงินเห็นแม่เฮ็ดอีหยังว่าซั่นว่า
เออ
ถุงเงินฮู้เด้ว่าซั่นว่า
อื
เออ
อืม
ม
บาดนี้ อ่าพอถุงเงินวางซั่นก็แม่แม่เฮียงก็ว่าบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้เฮ็ดหยังซั่นว่า บ่แม่นว่าซั่นว่าต้องเฮ็ดล่ะว่าซั่นว่า
อืม
เออ
ครับผม
แม่อย่าลืมเด้อว่าซั่นว่า
เออ
เออ
ป้ายบ้านเลขที่ว่าซั่น
โอ
ไอ้ยา
้
เออ แม่เฮียงก็เลยมา สะ สะดุดใจ
เออ
เออ
โอ้บ่ได้แท้มันเขาไปย่ำเลขให้บ่ว่าซั่นว่า
โอ
อันนี้คือค้วามฝันกับแม่เฮียงบ่ได้เกี่ยวกับถุงเงินนะครับแต่ถุงเงินมาทักท้วงว่าแม่เฮ็ดหยังผิด
อา
เออเออ
สำนั้น
เออ
เพราะว่า
อยากอยากให้ฮู้
อยากให้ฮู้อืม
อืม
ก็อยากให้ฮู้ว่าเป็นอีหยังคือมาย่ำอยู่หั่นเนาะอืมมามาอยู่แตะหม่องเก่าหั่น
เออ
ครับผม
อืม สาเหตุมันเป็นอีหยังกระดอกกระเดียวใช่ป่ะตั้งแต่ผู้เฒ่าคนเก่า เอารถสำล้อมาจอดให้อยู่ใต้ตารางบ้าน
เออ
อืม
แล้วก็เอาซอยมาหมั่น
อืม
เออ
แล้วก็คืนที่สาม เป็นคนกลางคนมา
อืม
คืนที่สี่ก็เป็นคนเก่าหล่ะมา
ครับ
อืม
คืนที่ห้าก็ยังเป็นคนเก่าอีก
เออ
ถุงเงินก็เลยมาทวงให้แม่ฟัง
ย่ำอยู่หาเทื่อบ่ตัวน่ะ
อ่า อ่าย้ำอยู่หาเทื่อพุ่นนะว่าแม่อย่าลืมเด้อใช่ไหม เลขตัวอยู่เทิงๆหัน ห้าหก
ฮะ
ห้าหกเขียนอยู่ป้ายอยู่อยู่หน้าสิเขาเท่าเฮาเพิ่นน่ะนะ
เอามีสองตัวนี่บ่
เออเออ
มีสองตัว
โอ้
มีสองตัวห้าหกแต่ว่าอยู่ข้างล่างหัน แถวนั้นมีมันมีอีกแถวหนึ่ง
เออ
หนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่งศูนย์เจ็ด
ทับหนึ่งสาม
ไอ้ยะ
อืมอันนั้นเป็นบ้านเลขที่แท้
อืม
เออ
ครับ
แต่ว่าห้าหกนี่จะเป็นอีหยังของเพิ่น
อา
มันมีเลขอยู่หันอยู่
โอ
อืม้ แม่เฮียงก็เลยว่าขั้นฝันลักษณะนี้ปุ๊บดิขั้นว่ามันปีเกิดของแม่เฮียง
อืม
กาซีแมนอันเลขหาหกหรือว่าเลขหนึ่งศูนย์เจ็ด
ครับผม
มันไปตรงกับเลขปีเกิดแม่เฮียง
เฮ้
อืม
แม่เฮียงเกิดปีศูนย์เจ็ด
โอ
ไอ้ยา
้
สองห้าศูนย์เจ็ดแต่เพิ่นว่าเป็นศูนย์เจ็ด
ยังวัยรุ่นอยู่ตัว
ห้าหกอ่า
โอ้
ห้าหกกัน
เออ
มันไปตรงกับขั้นมันเอาหัวขึ้นกับตรงกับอายุของแม่เฮียง
อ
โอ้
แม่เฮียงห้าสิบเก้า
ืม
ไอ้ยายังวัยรุ่นอยู่เลยพี่น้อง
เต็ม อืมอ่า
อืม
เพิ่นก็เลยว่ามันคือมาประจบกัน
ครับผม
สองอันแท้ว่าซั่นว่า
อืม
อืม
เทิงน้องถุงเงินถุงเงินกันเลยว่าแม่ห้าหกสองตัวเด้อ
ห้าหกกับหกห้าเก้านี่กลับหัวได้เลยเนาะเออกลับหัวได้ก็ก็อายุเราเนาะ
เออมันกลับหัวกลับหางกัน เออกลับหัวกลับจะเริ่มหนึ่งศูนย์เจ็ด
อืม ครับ
ทับสิบสาม
เออ
สิบสามนี่บ่มักเก่าสามหนึ่งก็ได้เห็นว่าล่ะ
อ่า
แม่น
อ่า
อ่า
แม่น
มันกลับไปกลับมาได้นะครับเนาะ
อืม
มาย้ำต่างหากเที่ยบ่เนาะ
อ่า เออมาย่ำตั้งหาขึ้นติดกัน
เออ
อืม
ก็เลยสงสัยเกิดขึ้นสงสัยขึ้นขั้นน้องถุงเงินบ่มาว่านหาหกนี่เราก็สิบ่คิดพ่อ
อ่า
เออ
อืมแต่ว่า
แสดงว่าน้องถุงเงินเป็นย่านอยากมาบอกเอาไงอยากบอก
อยาก อยากมาย่ำ
อยากมาบอกทำอยากอยากมาบอกให้ฮู้จุด
เออแม่เฮียงเพิ่นก็เลยถามว่าแล้วเลขถุงเงินตัวใดตัวเก่าแม่
เออ
อ่า
อืมตัวเก่าของถุงเงินน่ะนะศูนย์สามห้า
ศูนย์สามห้า
เออบ่เปลี่ยนของน้องถุงเงินนี่ย้ำมาตั้งไหนก็สิเป็นอย่างสั่นมาศูนย์สามห้ามา
อืม อืม
ตั้งแต่คลิปแรกเนาะที่เฮาทำลงคลิปไปอ่าน้องถุงเงินสิบ่เป็นจังซั่นอ่าสิบ่เปลี่ยนก็ว่าตัวนั้นแต่ว่ามีเพิ่มคือน้องถุงเงินมาชี้บอกคือห้าหก
อืม ครับ
เออ
ตัวนั้น
อ่า
แต่ว่าเลขที่หนึ่งศูนย์เจ็ดนี่คืออันมันเป็นเลขที่บ้านเพิ่น
เออ
อืม
แม่เฮียงไม่
แม่เฮียงนี่หกห้าติคือห้าหก
ห้าหกแม่เฮียงก็เลยว่ามันตรงกับอ่าปีเกิดของเพิ่น
ครับผม
เอออาจที่เป็นปีเกิดก็ได้เพราะว่าเลขมันก็มีอ่าสามตัวหน้าสามตัวท้ายเนาะ
อืม
อืม
อืมแล้วก็มีฮอดสองตัวมีฮอดสามตัวบน
เออ
มันมีเบิดนะครับไปก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นตัวใดแม่เฮียงก็ได้
เออ
แต่ว่าน้องน้องถุงเงินยังย้ำตัวเก่า
เออ
คือศูนย์สามห้า
เออ
ศูนย์สามห้า
อ่าตัวเดิมนะครับได้
อ
เอฟ ซี ครับ
ื
อ่าของน้องถุงเงินนะครับเนาะ
ม
เอาง่ายๆว่าเพิ่นมาย้ำให้
อืม เออเพิ่นมาย้ำให้อืม
อืม เพิ่นอยากให้โชคหลาย
แมนเพิ่นก็มาย้ำให้อันนี้ก็คือแม่เฮียงเพิ่นบ่มีเวลามาออกคลิปเพิ่นบ่มีเวลาออกคลิปเว้าคลิปนะครับนะ
เอาง่ายๆว่าเพิ่นอยู่ไกล
เพิ่นอยู่ไกลเพิ่นเพิ่นช่วงนี้เป็นปีใหม่
เออ
เป็นปีใหม่ก็ทำอัน
เอาให้พ่อเพิ่นยกให้พี่น้อง เอฟ ซี
อืม
เอ่อทางอัน
ทางทีมงานเขียนไว้ละ
อ่าทางอันบ้านเจ้านายเพิ่น
อืม
เพิ่นก็
อืม
ยังยากว่าแต่เว้
อืม
จัดการจัดงานเฮ็ดอีหยังหลายหลายอย่างสิ
หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ
อ่าหลายหลายอย่างเราก็เลยบ่มีเวลาออกคลิปให้
อืม
มีเวลาช่วงสี่ทุ่ม
อืม
ก็เลยบ่ได้มาเว้าให้ทางไอ้ทีมงานช่องต่างๆได้ฟัง
เพราะว่าเสีย
ครับผม
ก็เลยให้พ่อไว้นี่มาเป็นตัวแทน
เออ
อ่าเว้าจาฟัง
เขาเสีย เขาเสียเอาแตัวพอไหวกับบ่แม่น
นะครับเนาะ อืมครับผม
อืม
ก็ต้องแบ่งปันที่มานำ
อ่า อ้าวก็ให้ฮู้เบิดทุกคนเนาะครับเนาะว่าทั้งอัน
อืม
อ่าทีมงานนี่ก็ให้ฮู้ว่าทำไมทั้งเอฟ
เออ
ซี แต่ละช่องคือกัน
แมน
ครับผมเพราะว่ารออยู่เดี๋ยวนี้ก็หลายนะครับเนาะ
แจ้งข่าวเอฟซี
อืม แจ้งข่าว เอฟซี
อืม
ไปครับ เอฟ ซี ครับครับเด้อ
นี่ครับพี่น้องเอฟซีทุกท่าน
แต่ว่าสองตัวมีหาหกอยู่เทิง
มีหาหกข้างเทิง
อยู่ข้างบน
ข้างบน
อืม
บัดนี้อายุอายุไม่แห้งเนี่ยเท่าไหร่ก็ห้าสิบเก้าติ
ห้าสิบเก้าเต็มเปี้ย
ไอ้ยา
อืม
ห้าหกกับห้าเก้าครับหัวไว้ซื้อเนาะพี่น้อง
เออ ห้าสิบห้าห้าสิบห้าสิบเก้าเต็มเปี้ย
อืม
อือจับ
ว่าเจ็ดสิบแล้วว่าทำไมว่าไง
ห้าหก ห้าหกกลับมา
โอ้มันเจ็ดสิบหกสิบโอ้หลุดปากได้
ที่สิไปขึ้นหลายๆแท้ ที่ไปขึ้นหลายแท้ โอ้แค่ใส่ไม่รุ่นเป็นคนเฒ่าเลยเนี่ย
เออ <laughs> โอ
มันห้ลุดปากสิเดี๋ยวมันมักมักแมน
เออ
เออ
เพราะว่าเราเกิดปีสองพันห้าร้อยเจ็ด
อยู่หันกับมีศูนย์เจ็ด
อืมครับ
โอ้แม่น
มันก็ก็เลยมันจังไดเขาไปคิดว่าเจ็ดเจ็ดสิบปี
อ
เออ
นะครับเนาะอืม
ืม
นั่นอยู่หลังศาลอย่างดีแล้วพี่น้อง
เออครับผมอืม
อืม
พูด
ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ
ครับผม
อ่าพอสวัยก็มาเล่าให้ฟังตามที่คำบอกเราของแม่เฮียง
เออ
อืม
แบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเนาะครับเนาะ
เออ
ครับ
อวยพรเนี่ยพ่อ
ผู้กำลังรอ
อืม
น้องถุงเงินอยู่
อวยพรไปเนี่ยพ่อ
นะครับเนาะ อืมอ่าก็สำหรับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่ก็ขอให้ เอฟ ซี แต่ละช่องละช่องจงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
อืม
ทุกสิ่งอย่างนะครับเนาะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองขันนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นขันนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะครับเด้อ
อืม
แบนมือไปก็ให้แก้ได้แก้วมณีโชคโรคคายยมพานผู้ที่ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ
สา
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดี
ธุ ครับ
สวัสดีคร
ครับผม
ครั
บผมอ๋อขัอบคุณนะห้างกับพอสบาย
บ
ครับ
ครับผม